สวัสดีครับผมเต้ วัชรพลนะครับผมวันนี้นะครับมีพระเข้าใหม่หนึ่งองค์นะครับนั่นก็คือนางกวักนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับนี่เป็นพระหล่อนะครับ พิมพ์ใหญ่ล่ำดีนะครับวันนี้เลยอยากจะมาทำคลิปนะครับแชร์แบ่งปันให้กับพี่ๆนะครับดูเนื้อหามวลสารดูผิวพรรณนะครับว่า ของแท้นะครับตรงยุคเป็นยังไงนะครับผมก่อนรับชมนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเต้ วัชรพลด้วยนะครับผมเดี๋ยวยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูที่ตัวองค์พระกันนะครับ จากที่ผมกล่าวข้างต้นไปนะครับวันนี้มาดูหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับเป็นหล่อนางกวักยุคต้นนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาหยิบขึ้นมานะครับพี่ๆดูก่อนนะครับพระหล่อดูจากตาเปล่านะครับ ล่ำบึกนะครับคมชัดพระหล่อใครว่าต้อง พระหล่อนี่ก็ต้องคมดูให้คมนะครับพี่ถ้ามาแบบ หน้าแบบบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวตื้นตื้นเบอร์เบอร์ก็เป็นของเก๊นะครับพี่พระหล่อก็ต้องดูให้คมเช่นเดียวกันนะครับหยิบขึ้นมาดูเนื้อหาล่ำบึกตัวล่ำบึกนะครับส่องเข้าไป พระหล่อ อันนี้เป็นการหล่อแบบเทเนื้อโลหะ เข้ามานะครับพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวพรรณจะต้องเนื้อหาเนี่ยจะต้องแบบเนื้อจะต้องเดือดเดือดนะครับเนื้อเขาจะเดือดเดือดแล้วก็จะมีรอยย่นย่นยับยับตามตัวแบบนี้นะครับพี่เห็นไหมที่แขนเนี่ย แบบรอยยับยับย่นย่นนะครับที่หัวเห็นไหมพี่นะครับรอยยับยับย่นย่นแบบนี้นะครับนี่คือธรรมชาติของพระหล่อนะครับ รอยขี้เบ้านะครับรอยขี้เบ้านี่เห็นไหมดำดำต้องมีนะครับมีรอยขี้เบ้ามีรอยขี้เบ้านะครับดำดำแบบนี้นะครับส่วนใหญ่รอยขี้เบ้าเนี่ยจะชอบอยู่ตามซอกนะครับตามซอกตามมุมซอกแขนหู หรืออะไรเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับดำดำ รอยขี้เบ้ามีนะครับรอยขี้เบ้าแบบนี้นะครับด้านหลังเห็นไหมพี่ๆเนื้อ ผิวเนี่ยจะเป็นรอยเดือดเดือด เกิดจากการเทหล่อนะครับเป็นรอยเดือดยับยับย่นย่นแบบนี้นะครับ ตามซอกให้มีรอยขี้เบ้านะพี่ๆจดจำไว้นะครับนี่เห็นไหม ตามซอกหู แคปได้แคปเลยนะครับนำไปศึกษาต่อได้ไม่ห่วงนะครับแต่อย่าไปทำในทางที่ผิดนะครับแคปไปดูได้นะครับแคปไปดูได้นะครับ คราวนี้พลิกก้นมานะครับ แล้วแต่องค์นะครับพี่องค์นี้ไม่ได้มีรอยช่อเพราะว่าเขาตะไบเก็บงานดีนะครับบางองค์มีรอยช่อบางองค์ไม่มีรอยช่อนะครับจำเบอร์ตะไบนะครับจำเบอร์ตะไบแบบนี้ดูนะครับพี่ๆแคปได้เลยนะครับ จำรอยตะไบเห็นไหมพี่ๆเห็นรอยตะไบไหมต้องมีรอยตะไบนะแล้วดูรอยตะไบให้เป็นเบอร์นี้นะครับอย่าให้เป็นเล็กๆเป็นซี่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 ทีทีอย่างนี้ไม่ได้นะครับ จำรอยตะไบเบอร์นี้นะจ๊ะนี่ชัดๆเลยนะครับ เป็นไง แคปได้เลยนะครับตูดเป็นแบบนี้นะครับองค์นี้ถือว่าตะไบเก็บงานได้ดีนะครับ ให้ชมหน้าอีกทีนึงนะครับ เนื้อหาผิวพรรณนะครับ เดือดเดือด อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้นะครับโอ้ราคาเล่นหาผมลืมแจ้งไปนะครับ ราคาเล่นหาอยู่ที่ความสวยเนี่ยความสวยโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับพระหล่อนะครับ ถ้าสวยหน่อยอย่างนี้ 4-5 พันอาจจะได้นะครับ ผมอยู่ที่สภาพเศรษฐกิจด้วยนะครับ ถ้าตอนแรงๆ 7-8 พันมีนะครับ หลวงพ่ออิ่ม ตัวจริงนะครับมีนะครับ ก็อยู่ที่มือขายอยู่ที่สภาพเศรษฐกิจอยู่ที่สภาพพระนะครับ โอเค ยังไง ถ้าใครมีพระเครื่องพระบูชาอยากจะปล่อยนะครับ ยังไงก็ติดต่อผมมา ตรง ที่อยู่ได้เลยที่ผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ